เอาสิมีวงหนึ่งอีกวงหนึ่งกินเขาอยู่ผลนะทุกคน
นี่ล่ะ
โอ้ เด็กน้อยกินซอยจุโอ้โห
ยาย
เป็นตาย่านนะเว้ย
เป็นตาย่านเด้อว่าเห็นเล็กน้อยกินซอยจุ
โอ้ สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอันบานนอกเนาะทุกคนเนาะอันบานนอกมาเปิดคลิปอยู่สวนพ่อกับแม่เนาะมื้อนี้ มื้อสันวันดีเนาะทุกคนเนาะ ยังเลย ยังล่ะลูก เดี๋ยวพ่อเปิดคลิปก่อน มื้อสันวันดีเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ไอ เป็นการยกเสาเอกเสาโทเนาะสร้างบ้านใหม่บ้านน้องสาวแท้ๆของผมนี่แหละเพราะว่า เขามีกันอยู่สองคนเนาะผมเป็นลูกชายใหญ่ก็จะมีน้องสาวอีกคนหนึ่งเนาะชื่อว่าน้องอ้อเนาะ คือที่เคยเห็นในคลิปนั่นแหละที่เพิ่นแต่งงานไปนะทุกคนเนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดยกเสาเอกเสาโทอยู่สวนนี่แหละ เนี่ยทุกคนเนาะทางด้านล่างผมนี่แหละนะเห็นเสานอนอยู่ห่างกำลังตีผังว่าสิ ได้เลิกในมือสันวันดีมื้อนี้ วันพุธเนาะทุกคนเนาะ วันพุธที่27ก็สิยกเสาเอกเสาโทน่าจะประมาณโมงกว่าๆเนาะ ก็คือ7โมง เช้า7โมงกว่าๆนี่แหละ7โมงตอนเช้าเนาะ โอ้สิจาม เนี่ยทุกคนเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ ยกเสาเอกเสาโทนี่แหละยามเช้าก็กินข้าวกับข้าวกับน้ำกันก่อนเนาะทุกคนเนาะ ก่อนจะรับชมกินอีกจะลืมให้กำลังใจมันออกโดยการเบิ่งโฆษณาเด้อทุกคนเนาะ
ทั้งทีนะบ่ทั้งทีทั้งบาท
ทั้งบ้านทั้งที่
แม่น
ให้ลูก
ล้านหนึ่ง
ให้ลูก
มันก็ใส่ได้ปีหนึ่งบ่หรือจังที่2 ปีบ่หรือ3 ปี อันใส่งวดบ้านจักปีละ3 บาท3-4 ปีแล้วบ่
4 ปีแล้ว
อ๋อประมาณ4เรื่องข้าวเดียวเนาะ
อันนี้จักอันนี้ล่ะ
อันนี้ซกเล็กบ่
เบ็ดเสร็จแม่น บ่ทันได้เฮ็ดทันได้
อันนี้ซกเล็ก
ลืมเอาผักอันไปอิสระแหน่ลืมผักอีตูใส่
นี่พ่อใหญ่เฮ็ดหยังครับนี่
ตัวนี้ลาบหมู
ตัวนี้ลาบหมู
แม่น
บ่
แกงหยังกัน
ได้ใส่ผักอีตูอยู่
แกงบักบี้
อิหยังกัน
แกงขนุน
แกงบักมี่ ทุกคนเอาเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งไอ้บรรยากาศตอนผลละยกเสาเสาโทนะคนเนาะอันเตรียมกับข้าวกับน้ำกินข้าว เตรียมกับข้าวกับน้ำให้สร้างเพิ่นแล้วพุ่นนะทุกคนเนาะ เฮ็ดหยังซั่นนี่
มันจะเฮ็ดของหวานเลย
ผมก็เพิ่งออกมาถึง แต่ประมาณแป๊บนึงเนาะทุกคนเนาะก็สิ ยกเสาเสาโทแล้วจังสิเขากลับไปเฮ็ดงานเนาะทุกคนเนาะ บอกคนหน้าว่ามาเฮ็ดธุระยกเสาเสาโทเนาะทุกคนเนาะ
ยกบ้าน
เพิ่นเอิ้นว่ายกบ้านบ่
เอายกบ้านบ่
แม่น
ยกบ้านขึ้นตั้งเสาขึ้นก่อนเนาะทุกคนเนาะ
พอปลูกบ้านใหม่
ยกบ้านใหม่ ยกบ้านใหม่สร้างบ้านใหม่นั่นแหละทุกคนเนาะ
ตั้งเสาเอกบ่ยกเสาโท
พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะ ยามเช้าก็ยังอื่นๆจักหน่อยเนาะเว้ายังบ่ออกปานใด มาทุกคนเนาะตอนนี้ก็กำลังสิเตรียมของเตรียมกับ ทีมงานพ่อกับทีมงานสร้างอะเนาะเพิ่นกำลังยกเสา เตรียมพร้อมเนาะหาหลุมที่ว่าโอเค ที่ว่าเป็นแบบเสาหลักเสาเอกเสาโทว่าไงอะยกซ้ำเฮายกบ้านใหม่นั่นแหละ นี่เนาะ เป็นเสาสำเร็จเราเคลื่อนย้ายแบบหาตำแหน่งที่ว่าเฮาสิพร้อมทำพิธีและพร้อมยก หาหลุมที่ว่า ยายสวัสดีครับ ยายแป้งสวัสดีครับ คุณยายบ่ได้ยินเนาะ
เอาเนี่ยนี่ละ
เอา พามผ้าเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะพามเพิ่นผ้าเฮ็ดผ้าสวด
เสา3 เมตร 50เลยพอ นี่ 4 เมตรทั้งพุ่น
ผิดเสา
ต้นนึง3 เมตร 50
ยายสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีมา
มาเมื่อเช้านี่
มาเช้านี่
<laughs> หาทำเลเสาเนาะทุกคนเนาะ นี่ว่าไม่ใช่ต้นกล้วย นี่ใบยังแน่นี่
พูนต้นพูนใบย่อ
ต้นคูนต้นย่อ
ใบคูน
เออไว้คูนไว้ย่อเอออ้อย
ต้นย่อ กกอ้อยกกกล้วย
อันนี้แม่บุญมุ่นนั่นแหละมันหาจับหัวเสาไม่มุ่นที่ใส่แล้วก็เวิร์นไม่มุ่นมา
ยายบุญมาแม่ยายบุญอะไร ยายม่อน มาจับเสาแม่ เกิดแม่กับ นี่เนาะพิธีก็สิก็ เตรียมพร้อมกำลังสิเริ่มเนาะทุกคนเนาะ
ก็ดีเด้อนี่
โอ้ยใบยุ่มเอามามัดสีอันนี้มันเป็น
นี่เบิ่งก่อน
บ่อันไปหาอันมาให้แม่เนี่ย
เอาหยัง
นั่นก็บักยุ่มนั่นหักเป็นงามาให้แน่นั่นนี่เอาสีดำหอมพูดเดี๋ยวบ่สิมามัดนั่นนะ อันนี้ต้นบักยุ่มนั่นนะมัน หักเป็นงามาเด้อ
อันนี้ตอนนี้เฮาให้น้องกายถือให้เนาะให้เด็กๆถือกล้องให้ทุกคน สวัสดีครับ นี่เป็นร้านแท้ๆอันบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะ กำลังเตรียมยกเสานี่แหละทุกคน อยู่ใกล้กันได้อยู่หั่นแหละ มันเห็นบ่ทุกคนบ่ เสาเกิดหนักๆ เอาสองหลุมนี่บ่ครับ ว่าพาเพิ่นว่าสองหลุมนี่น่าจะคือแล้วทุกคนเนาะ หลุมนี่หลุมหนึ่งกับหลุมน่ะ หาทำเลเสาเรียบร้อยแล้วหาที่ว่า เสาเอกเสาโทเนาะทุกคนเนาะ ฝั่งใดเป็นเสาเอกเสาโทนี่ แล้วแต่บ่ โอ้ อันนี้เป็นเสาต้นนะครับทุกคน เอ้า โอ้ เพิ่นเอาบ่ เฮ็ดพิธีแล้วห้ามข้าม ไปพี่
เอาไปใส่โลดแล้วว่าใส่สาม
เออ ยืนอยู่หั่นล่ะ
เสานั่น
ใส่สองเสานั่นก่อน
ยืน
สองเสาก่อนว่าซั่น
ยืนอยู่โฮมพี่กาย เออ ยืนอยู่หั่นแหละ
อย่าข้ามเสาได้ อย่าไปข้ามเสาได้
ยังตกใจ
อย่าไปข้ามเสา ข้ามแล้วตกใจ
อีกายเอาเบิดอีกาย อุปกรณ์เฮาสิมีหยังแหน่ทุกคนนี่ นี่แหละ ใบยอ ใบยอ ใบคูณ
ใบคูณ ใบยอ ใบยม สามอย่าง
ใบยอ ใบคูณ
เอามาได้ซื้อที่
กล้วยต้นอ้อย
โอ้ มากายเอาเงินมาใส่ กาย กายมาพี่กาย เอาใส่ไปเลย
เก้าเหรียญเนาะ ตาบอดสี
ก็เก้า
เก้า แม่ว่าใส่ก็ไปโหลดเก้าเหรียญ แม่ใส่แล้ว มันก็ใส่ได้สอง เสาละเก้า พ่อใหญ่คมหามาอีกแน่ อยู่ในหน้ารถนั่น ลืมเอามาสองถุง
เก้าก็พอนะ
แม่น แม่น เก้านะ เอาใส่ไปเก้า เก้าบ่ถุง
มาทุกคนเนาะ จะเอาเงินใส่หลุมให้มันเป็นสิริมงคลเนาะ เอาใส่หลุมแล้วก็ถมเนาะทุกคนเนาะ เอาเหรียญใส่นี่แหละ เก้าเหรียญ แม่ก็ใส่เก้าเหรียญจังซี้เนาะ พ่อก็จะเอาใส่จังซี้นะ เอ้า เอาใส่สองหลุมตั๋วแม่นบ่
เพิ่นว่าให้ใส่เบิดเลย
เอ้า
ใส่เบิดเลยค่ะ
ใส่เบิดเลยบ่
เนี่ย
เอาใส่ อันนี้เป็นเฮือนน้องเนาะ
อันบ่ใส่นำบ่
ใส่แล้วนะ
เอาไปแล้วแม่ที่ละเก้า
ใส่เบิดหลุมเลย ใส่เบิด เออ ใส่เบิดหลุม ใส่ไปโลด หลุมละ 2-3 บาทก็ใส่ไป เออ ใส่ไปโลดทั่ว เออ ใส่ไปโลด เออ ใส่ไป เออ ทั่วใส่ไปโลด
ใส่สองก็ได้ตั๋ว
เออ สองสามใส่ไปโลด เออ
บ่สองก็สี่ ให้เป็นแต่คู่อะ
เออ ใส่เข้าไป
แม่มันใส่เก้าเด้ ได้อยู่บ่ แต่ต้องสิใส่เนาะ
เออ ใส่ละฮะ ห้าก็ใส่ไป สามก็ใส่ เอ้ย คุณแม่กำลังย้ายเงิน เพิ่นว่าให้ใส่เบิดทุกเสาเนาะ เป็นฤกษ์ที่ดี ยามที่ดี ก็ยินดีกับน้องสาวเนาะทุกคนเนาะ ก็ส่ำเป็นบ้านน้องสาวแหละ แต่ว่าแม่ก็สิได้อยู่คือเก่านั่นแหละ แต่ว่าก็สิสร้างแค่หลังคากับไอ้หยังเกาะ หลังคากับเสาไว้ก่อนเนาะ กับขึ้นโครงไว้ก่อนนั่นเอง ก็สิบ่ได้เฮ็ดเบิดทุกอย่างเนาะ พาพี่เฮากาย กำลังสิใกล้เริ่มพิธี ไปเฮาย่างอ้อมไปพู้นจั่งบ่ได้อ้อมเสา พ่อใหญ่กำลังเริ่มทำพิธีเนาะ มันก็เพิ่นก็ พ่อใหญ่น่าจะมัด ผู้ถ่ายพ่อใหญ่พี่กาย เห็นบ่ เออ ยืนอยู่หั่นแหละ เออ พ่อใหญ่กำลังทำพิธีเนาะพ่อใหญ่ เป็นพิธีอีสานบ้านเฮา อุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบเนาะทุกคนเนาะ หม่องอื่นหรือว่าอยู่ลาว อยู่อเมริกา ก็สิมีแบบนี้คือกันบ่ทุกคนเนาะ ก็ถ้ามีก็เม้นบอกอั๋นบ้านนอกแหน่เด้อเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นประเพณีอีสาน อีสานก็กึ่งลาวนั่นแหละทุกคนเนาะ บ่ฮู้ว่าฝั่งลาวหรือว่าฝั่งต่างประเทศเนาะ อเมริกา เวลาเขาสร้างบ้านเขาเฮ็ดแบบนี้บ่ทุกคน จั่งใดก็นั่นแหละ แนะนำหรือว่าเม้นสอบถามได้เนาะทุกคนเนาะ กายมาถ่ายฝั่งนี้ก็ได้ เห็นหมดทุกคน นี่ มายืนอยู่พี้ ให้มันเห็นหมดทุกคน ระวังตกหลุมเด้อ เออ หลุม เออ มันเห็นหมดทุกคนบ่ เบิ่งจอนำเด้อ เห็นบ่ นี่กำลังทำพิธีเนาะทุกคนเนาะ มาพี้ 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 เร็ว ไม่กวน ตอนนี้ก็เวลา 7 โมงกว่าเนาะทุกคนเนาะ 7 โมงกว่า ก็เวลาฤกษ์งามยามดีแล้วทุกคนน่ะ
หาเงินแล้วก็มาเฮ็ดใหม่
พิธีเฮาใกล้จะเสร็จแล้วบ่เนาะพ่อใหญ่ เอา เว้าค่อยบ่ได้ยิน
บ่ได้ยินได้ เว้าค่อยพ่อใหญ่
ไป เอาไป
เอาไปไสครับนี่
เอาไปเสาเอกไสแล้ว ผู้ช่วยกำกับไปก่อน
เสาเอกอยู่ไสนี่
ช่วยมาเสานี่มา ถ้าถาม
กายอย่าข้ามเสาเด้อ
นี่ผู้ใหญ่เสาเอกผู้ใหญ่
ขายที่อันนี้เป็นมือกว่า
แม่งใส่นี่เอาตัวป่วยยังอักใส่บ่เอามา
ตัวเนี้ย มัดจังไดครับนี่
ผู้ใหญ่นี่บ่ถือบ่นี่ เออบอกเด้อ บ่เป็นคนอ่าน ตัวนี้อ่ะตัวนี้อัน
คนละอันบ่
ตัวนี้ใส่ตัวนี้ตัวเจ้าอักต่างหาก
ไปมัดด้วยกันกับอันนั้น
เนี่ยนี่แหละติดยัง
ไปนำไปนำกันไปนะ ไปตัวนี้
เดี๋ยวมันเอาไปก่อนไหล
บ่แม่นของมันต่างหากนี่ แต่เขาตัวนั้น ตัวนี้เขาตัวพุ้น เออ ตัวนี้มันต้นเดียว เออ ตัวนี้เขาก็ตัวนี้
เอามาดูก่อนเด้อ มาใส่ ทำให้อยู่ลูก มาให้อยู่ เออ มัดก่อน เอามาดู ให้มันอยู่ก่อน เออ เอามาดี มันอยู่ให้แน่นๆ เอามาแน่นๆ มาแน่นๆ
ปีนบ่ เอากลาง
เอากลางยับอีก เอาแน่นๆ มัน เอาแน่นๆ เอานี่ เอาอีก มาดีอีกรอบนึง นี่ละ มาดีละ เอา มาดี
ประจำต้นคือป้าบ่ได้
เอา
ตายแล้วบ่
บ่ เอามาอีก มันสิผูกแค่เสาอยู่ดู เอา มัดบาดดึงเขา
เดี๋ยวพ่อใหญ่สิถามบาดนี้ บ่ไหนบ่ไหน
ให้ไผตอบบัดนี้ พ่อใหญ่ มากาย เออ ยืนอยู่หั่นก็ได้ เออ ยืน
เอาพ่อใหญ่
เออ ยืนอยู่หั่นล่ะ โอ้ย
มันยังไม่ได้พิธีอยู่
ลงแต่สิข้ามเสา
นี่คือสิบ่ขีดเนาะ
อันนี้ธูปหยังพ่อใหญ่ อันนี้ธูปหยังครับนี่ ธูปทำพิธีก็เอาปักไว้บ่
ไว้นี่แล้ว ปักอยู่
ทำพิธีแล้วก็ปักไว้นี่ เดี๋ยวไปยันเอาตัวนี้
พ่อใหญ่สิถาม
ถามมาเด้อ ไม่สิตอบหรอก
กายยืนอยู่หั่นล่ะ จะเห็นเบิดทุกคน เห็นเบิดทุกคนบ่ ถอยหลังไปอีกก็ได้
เอาจับ จับ จับ จับมาแต่
แม่ว่าสิถาม
จับ
เอาแต่
จับเลย จับเป็นไรมากจะบอก
แต่
จับไปใกล้ จับไป
เจ้า เจ้ากู้มือถือเนี่ย ขึ้นมาเลย ที่หางนาคเดียวบ่ บ่เอาบัดเดียว ต้นงาไม้ตากลอยถึงคนถึงค่ำนี่เนาะ
เอามัดเพิ่ม มัดดี
เออ ได้มองแล้วบัดนี้ แม่ว่าหม่องนี้ล่ะมันดี มัดเลยเพิ่นว่า
ดี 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 มีแฮงที่นี่ หม่องเงินหม่องทองที่นี่
หม่องนี้เป็นหม่องหยังก่อนแม่
หม่องอยู่ดีมีแฮงบ่เจ็บบ่เป็นหม่องเงินหม่องทองคุ้มเงินคุ้มทองอยู่นี่
เป็นประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะทุกคนเนาะ ทำพิธีแล้วห้ามข้ามเพิ่นว่าบัดนี้
ไม่ไล่ไปเขาย่องนี่เอาวะ
มากายพี่กาย
เอาคุ้มนี่เอาวะ เอาบนยูทูบเย็นๆขอ
กายพี่
มี
กายพี่
เป็นเศรษฐีพันล้านเนาะ
อันนี้เสาโทบ่ครับนี่ เสาโทนี่ประมาณนี้เนาะเสาเอกก็สิ เป็นแบบนั้นนะทุกคนเนาะ มีต้นกล้วยมี ใบคูณใบหย่อเนาะ
เอาบาดหมดแล้วพุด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 ดำเอา
เรียบร้อยบ่มันโอ้ยเหลือหดน้ำ อยู่หั่นล่ะกายเอออยู่หั่นล่ะ หมุนกล้องไปหมุนซ้ายขวาก็ได้
มาจับมันก็ออกตัวนี้ก่อน
มาเตรียมเตรียม
มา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 
เอาคมเพิ่นคมเพิ่น
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
กายพี่เออ
สารบามาโอมกุปะโมโอมสุเรสุเรสุเรสวาหายา อ้าวยกขึ้น
พรมน้ำก่อนได้ยกขึ้นก่อนครับ
ยกหัวบาดนี่
พรมน้ำก่อนบ่ได้ยก
ขึ้นบาดนี่
ยกเลยบ่
รดน้ำ
รดน้ำก่อนอยู่บ่ เอาพ่อใหญ่ก่อนบ่
โอ้ยมีแต่ความสุขความเจริญคนลูกนั้นได้แต่ความสุขสุขที่ว่าราศีการเดินได้ละไม่ด้วยสุขไปมาเอา
เอาพ่อบัดนี้ พ่อก่อน เอาแม่ใหญ่เอาอันนี้แม่ ให้แม่ใหญ่ก่อน อันนี้เป็น แม่ของแม่ผมนะคนทุกคนเนาะ เสื้อสีชมพูนี่ เป็นแม่แท้ๆของแม่ผมนี่แหละ อันนี้เป็นน้องแม่ใหญ่อยู่ข้างกันเนาะ เอาคุณแม่คุณแม่
มีแฮงให้ร่ำให้รวย
คุณแม่ก็หดเรียบร้อยเนาะ
เดี๋ยวอันพ่อสิมาพี่ที่หลังมาเรื่อยๆให้น้องก่อน
มา มา ไป เอาพ่อใหญ่
มันสิได้เวลา 2 โมง 49 นาทีพอดี
โอ้ยฟังคนก็ได้เดียว เอาตัวนี้
นะ ความสุขเจริญด้วยทุกประมาณ
ไป หาแม่ใหญ่ก่อน
ต้นไหนเกิดก่อนต้น ถามด้วยวัน
มา
ต้นไหนขึ้นก่อนต้นนี้บ่
ไปถ่ายใกล้ๆกันเลย
มาแม่นะมาความจริงเสาไว้เพื่อนนั่น
เดี๋ยวก่อน
นั่นล่ะ โคตรเป็น
มา
นั่น
นั่นแม่กำนันเห็นแล้วเด้อว่านี่
โอ้เห็นสีแล้ว
เห็นแล้ว
ขับพูดเด้อเสาเอกเสาบ้าน มืองามยามดี
ต้นพอนั่นละอยู่
โอ้ยเห็นบ่ดูที่นั่นน่ะ
<laughs> กายพามาเบิ่งเลขตอนนี้เพิ่นกำลังเห็นเลขกันเนาะ มีบ่ทุกต้นเนาะ มันว่าเลข4 เลข4แต่ว่ามันก็มีทุกต้นนะทุกคนเนาะ แต่เราเลือกต้นนี้มายกมันหงายขึ้นพอดี มันหงายขึ้นพอดีมันก็เลย
เพิ่นเบิ่งต้นเดียวบ่ได้เบิ่งหลายต้น
เออ กาย
เวลาเราบอกว่าไง
ถอยหลังปีก็ได้ไกล เบิ่งไม่หมุนพุ่นหันไปพุ่นก็ได้ หันไปหาไม่หมุน
มา เอาสร้างมาเข้ามา
เอาหยัดใส่ผสมมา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 
เดี๋ยวเอาไปหยัด
ไกลถอยหลังปีก็ได้ให้มันเห็นได้หลายตามพุ่น เออ เออ
มาจับมาที่เสื้อพี่
เออ มันเห็นบ่ทุกคนบ่นี่ เออ
เอาไปซื้อ เอา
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 สร้างแท้ๆก็สร้าง อ้าวปล่อยบาดนี่
เอาเพิ่นมันนี้เอา
พี่จันเสาเข้ามา
ดันดัน
เอาตั้งขึ้น ตั้งขึ้น ตั้งขึ้น ตั้งขึ้น
เรียบร้อยเอาทุกคน
มันคือนอนเป็นไงไป
เที่ยงก่อน
หนีเด้อหนีเด้อพากันไปเด้อ เอาไปออกไปหวานได้ไหม
แม่น
ตั้งเสาขึ้นเรียบร้อยแล้วทุกคน
ต้องเปลี่ยนก่อนที่ลม
ก่อนเลี้ยงมาเรา
แล้วก็สิตั้งอีกเสาหนึ่ง
เอาทางนี้บ่
อันนี้ตอนก็สิดามเสาไว้ซะก่อน กายเบิ่งกล้องกันสิเห็นแม่เฮาบ่น่ะถ่ายแม่เฮานำ
อันสูงน้ำถาม
ส่งแล้ว อันส่งแล้ว ตัวนี้อันส่งแล้ว
ไม่ใหญ่มากก็ได้ ทำมาพูดเนี่ยนะ
อ่ะแม่ใหญ่
เงินหลายไม่ใหญ่
อันนี้เป็นน้องแม่ใหญ่
ไม่ใหญ่
อันนี้น้องแม่ใหญ่แท้ๆ อันนี้แม่ใหญ่ผมเนาะ เสื้อสีชมพู
บ่สำบายเห็นบ่หน้าเพิ่นเบิ่น หลายว่าซั่น เงินหลาย มีใหญ่นี่ก็หลายกันนะ
เพราะแม่ใหญ่นี่เก่งเลขเก่ง
เก่งเก่ง น้อย
มาจับเด้เอาดีๆเด้อบัดนี้
แม่คาวานี่
นี่เนาะ กำลังดามเสาตั้งเสาเนาะทุกคน กายเบิ่งกล้องนี่มันหันกล้องไปทางใดเออ ปิดกล้องเขาเพจเด้อ ให้น้องถือกล้องให้ปิ้นหน้าปิ้นหลังเนาะทุกคนเนาะ
ยกผ่อนห้องเพลงศาสตร์นี่ละ
นั่นงัดเสาเข้ามา อีก เอาขึ้นมาคือเอาไปออกเอาขึ้น ขึ้น
ยกเสาเอกเสาโททุกคนเนาะ นี่เนาะฤกษ์งามยามดี เรียบร้อย ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยเนาะ กินข้าวกินน้ำบัดนี้
ตั้งเขมิ้น
คนละทีมบ่
คนละทีม
ของสร้างจอยไว้
สร้างจอยของสร้างคำพิซซ่า
เดี๋ยวคุณใส่ไป
ไปทุกคนกินข้าวนำกันบัดนี้ โอ้ย
กินแกงมะขนุนใส่ไก่นี่ของหวานด้วยนี่
ของหวานมาเดี๋ยวเอามา
แกงบักหมี่กับแกงขนุน
นี่เด้ของหวานเดี๋ยวมาได้นี่
ของหวาน
ลาบหมูก็มีหลายลาบ
แล้วก็ลาบหมู
ลาบซีนก็มี
ลาบหมูลาบซีนของหวานจังหน่อย
ลาบซีน
เดี๋ยวค่อยหาเนี่ย
สุกเด็ก
นี่ของหวานยังตักทีหลังก็ได้
แดงจึงคือง ก็กินเขากับสร้างเลยทุกคนเนาะสร้างปกติเฮ็ดเปียกต่อเลยก็ยกเสาขึ้นเบิดทุกต้นนั่นแหละ พอเรากิน พอสร้างมันพากันกินกลางแดดเลยบัดนี้ ไปส่วนกินเขาวกันบัดนี้
คือที่เอาแต่เลือก
คือหยังพ่อใหญ่
ไปเอาแล้วบ่
โอ้ย
หาเลย เอามาลูกนั่งลง กูว่ามันสิแซ่บกูเลยถือมาแต่ว่ามันบ่แซ่บคงบ่ถือความมา
โอ้ย
พวกมันเก็บไปแต่นอก
เดี๋ยวมันเสีย
เอากินเขาทุกคน
มันสิมีแท้
นั่งนั่ง
โอ้ยจากวันบ่แซ่บปานห้องบ่ซื้อคอนมาเรา
กินเขาตากแดดสิเอาเหลือเอายามเนาะ
มีมาถามหา
เขาในหมองนี่แหละ เผาเสาอีกเสาโถ
เกิดเมื่อวันที่ 10 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2514
สุกเด็ก
บอกว่าเมื่อเกิด ใครดอก
วงหนึ่งก็จะอยู่ เทิงเตียงเอ้ยเทิงเถียงเนาะ
คือเราบอกวัดหัวเราสั่ง
เนี่ยบรรยากาศด้านหลัง สิมีวงหนึ่งอีกวงหนึ่งกินเขาอยู่ผลนั่นทุกคน
ยังอิ่มเนาะ
ใครอยู่มันหล่มหน่อยหนึ่ง
แม่นอากาศเย็นอยู่
สวยมากผมไม่ล่ม
จากโรงเรียนบ้านน้ำรินตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก
นั่นกุ้งเต้นอยู่
หัวใจชื่นชอบในกีฬาทุกชนิดทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลวอลเลย์บอล
นึกว่าไปให้บักกะบังมื้อเช้า
เปตองโบลิ่ง
โลจะบังวะโลจะหวาน
งานการแข่งขัน
โล300มาเป็นหางมันตัวนี้ก็เลยต้อง
บริษัทคอม
ผมบอกมันคือว่า
บางคน
อย่ากวน
เขาอยากจะเขากินน้ำนะ
นั่น ไปทาว่าอยู่เถียง
อันนี้อีกวงหนึ่ง แซ่บบ่ครับพ่อใหญ่
บัดเทื่อตะกี้ว่าอีพ่อคือบ่อยากหยังบัดห่าอัน กินบ่ได้นั่นไปนอนอยู่โรงพยาบาลหิวเป็นพวงเป็นพังไปแล้ววะ
เอากินหรือเปล่าแม่ใหญ่
เอ้ยแม่ใหญ่ก็สิกินนี่ล่ะ
อันนี้วงเด็กน้อย
มาเสียเสียหาย แน่ว่าเสียสอนพ่อใหญ่ลืมสอน
นี่ร้านอามันนอกสวัสดีค่ะ น้องอามิว กาย
สวัสดีครับนี่แหละ
สวัสดีครับ
เตตี้
กินข้าวกับซอยจุ
กินข้าวกับซอยจุสินะ กัปตันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
อ้าว
ไม่มวยไปไหนมิว
ยืนกินหมดจังลูกขาโอ้ยไปขังพ่อใหญ่เนี่ยนะเขาจะมายืนกิน
โอ้ เด็กน้อยกินซอยจุโอ้โห เป็นตาย่านเนอะเว้ย
เป็นตาย่านเด้อเห็นหน่อยกินซอยจุ
โอ้กาย กายกินซอยจุ
ซอยจุเป็นตาย่านเด้อ
<laughs> โอ้ย น้องมิวกินซอยจุไหม ไม่กิน
กินไม่เป็น กินเฉพาะนั่นเข้าโทรศัพท์นั่นน่ะ
เออเข้าโทรศัพท์ด้วยนี่
ครับต้องพูดเฉพาะ ออกไหน
ไปทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็สิเป็นบรรยากาศเล็กๆหน่อยยกเสาเอกเสาโทนั่นแหละก็สิ คลิปนี้เฮาสิเอาไว้ซ้ำนี้เนาะทุกคนเนาะจะพอกันคลิปหน้าเด้อเนาะทุกคนเนาะ เอามันนอกก็สิเข้าไปเฮ็ดงานเนาะเพราะว่า พอลูกพี่ออกมา นี่แหละเฮ็ดมื้อสันวันดีนั่นแหละ ก็เลยมายกเสาเอกเสาโทเนาะ ของน้องสาวน้องอ้อแอ้ ตอนนี้อ้ายซื้ออันเนาะน้องซื้ออ้อ พอครอบครัวเฮาก็มีพ่อแม่เฮามีลูกสองคนเนาะผมเป็นลูกชายใหญ่น้องเป็นลูกชายหล่าเอ้ย น้องเป็นลูกสาวหล่า บรรยากาศสิประมาณนี้แหละพอเพิ่นก็สิยกเสาเบิดสุดต้นขึ้นปุ๊บเนาะก็สิทีมกับทีมงานสร้างเพิ่นนั่นแหละ ก็สิยกเสาขึ้นเรียบร้อย ก็จะเริ่มทำงานเริ่มขึ้นโค้งไปเลยเนาะพอเสร็จพิธีขึ้นยกเสาเอกเสาโทเรียบร้อยเลย ไปพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนจะได้ก็อย่าลืมให้กำลังใจไปหน่อยด้วยการเบิ่งโฆษณาคนละ5วิ10วิเนาะเพื่อเป็นการ support หรือว่าการให้กำลังใจนั่นแหละเบิ่งโฆษณานี่ ไปพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย